ครับ สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมลศักดิ์นิลผายครับ ผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษาครับ สำหรับโครงการ Reskill Upskill สำหรับวิศวกรสังคมเนี่ย สิ่งที่สำนักคาดหวังก็คือว่าจะให้เด็กมีทักษะในเรื่องของวิศวกรสังคม รวมไปถึงสำหรับเด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะได้มีความรู้ความเข้าใจว่ากระบวนการเป็นอย่างไร สุดท้ายนะครับก็เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยนำความรู้ไปพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะได้เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เนี่ย ความคาดหวังก็คือว่าให้เข้ามาละลายพฤติกรรมจากเด็กนักศึกษาที่ไม่เคยเจอกันมาสองปีได้มาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็คาดหวังว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้นักศึกษามีความสุขตลอดทั้งวันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรพรช่วยตา ชื่อเล่นชื่อกระแตนะคะ มาจากคณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ เป็นองค์การนักศึกษานะคะ อ่า มาเข้าร่วมวิศวะสังคมวันนี้ก็ได้เพื่อนใหม่ได้เจออะไรที่เรายังไม่เคยทำ ก็ได้ทำงานร่วมกับสาขาอื่น ไม่ใช่อ่าเพื่อนในสาขาเราได้เจอกับพี่ๆ แล้วก็ได้อ่า แล้วแล้วก็ได้ความรู้การสามัคคีความวางแผนในแต่ละขั้นตอนว่าเราจะนำไปใช้ในอ่าในการรวมชุมชนอย่างไร แล้วก็ แล้วก็ได้พบปะกับท่านวิทยากรที่อ่า สอนในเรื่องอาวิศวะสังคมในเรื่องชุมชนในด้านนี้อย่าง อย่างครบถ้วนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติกรสุดพังยาง นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยทักษะวิศวกรสังคมนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้เป็นตัวแทนจากคณะครุศาสตร์นะครับ เข้าร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ อาเครื่องมือวิศวกรสังคมนะครับ เริ่มจากเครื่องมือแรกนะครับ ก็คือ ฟ้าประทานนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ท่านวิทยากรนะครับก็ได้ให้เรามองรูปภาพนะครับ แล้วก็เขียนสิ่งที่เราเห็นนะครับ แน่นอนว่ารูปภาพรูปเดียวกันนะครับ หลายคนหลายมุมมองนะครับ มุมมองย่อมแตกต่างกันออกไปนะครับ และในการแสดงความรู้สึกของรูปภาพนะครับ และในช่วงบ่ายนะครับ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ นาฬิกาชีวิตนะครับ เราก็ได้ทราบ นาฬิกานาฬิกาชีวิตของเพื่อนๆนะครับ รู้ในอดีต เข้าใจในปัจจุบันนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ในอนาคตนะครับ ซึ่งผมเป็นนักศึกษาครูนะครับ ก็อยากจะนำนาฬิกาชีวิตไปปรับใช้กับเด็กนักเรียนนะครับ ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ อยากที่จะให้เด็กนักเรียนเขียนไทม์ไลน์นาฬิกาชีวิตของตัวเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเด็กคนนั้นมีความชอบอะไร และในเวลาไหนเขาชอบทำอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้บูรณาการเข้ากับเนื้อหาครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรณกรอาจหารนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ วันนี้ก็ได้มาเข้าร่วมโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็สนใจเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับ Soft Skill ด้วย เพราะว่าส่วนตัวมีคนรู้จักรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าพี่น้อง บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อีกทั้งเราเป็นนักศึกษาครูด้วย แล้วก็วันนี้นะครับได้มีความรู้เกี่ยวกับฟ้าประทานแล้วก็นาฬิกาชีวิตนะครับ ในส่วนของช่วงเช้าฟ้าประทานทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองต่างๆนะครับ ว่ารูปภาพหนึ่งรูปภาพการมองสิ่งต่างๆ เราสามารถมองได้หลายมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง หรือรับจากประสบการณ์ภายนอก ส่วนในตอนบ่ายนะครับ คือนาฬิกาชีวิตทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของเวลานะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดการชีวิตของตัวเองหรือคนอื่น การทำงานร่วมกันกับผู้อื่น การจัดสรรเวลา ทั้งหมด skill ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราช่วยให้เรามีความสามารถหรือ soft skill soft skill ที่จะพัฒนาตัวเองและสามารถพัฒนาสังคมได้นั่นเองครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ลูกวงจะเริ่มเป็นทีม ในช่วงสุดท้ายที่เราจะนำเสนอแล้วก็ กิจการสนาสนาสนาปีปีวันนี้ปียุทธ